ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนที่ 2792 ถูกกำจัดโดยเทพเจ้า เมื่อก้าวเข้าไปในรูหู เจ้าจะถูกห้อมล้อมด้วยความงดงาม จารึกทางพุทธศาสนาและเสียงภาษาสันสกฤตก็ดังก้องอยู่ มันเหมือนถ้ำศักดิ์สิทธิ์ในสายพุทธะไม่เหมือนการอยู่ในศพ เมื่อเดินไปบนพื้นดินจะได้ยินเสียงสะท้อนไม่รู้จบ น้ำทะเลทั้งหมดต่างแสดงความเคารพอย่างเต็มเปี่ยม ต่อพระพุทธเจ้าโบราณหยุนชิง คลื่น มีเสียงน้ำไหล สายน้ำสีทองกว้าง3 ฟุตไหลออกมาจากเท้าของจารุวเฉิน น้ำนี้เปี่ยมไปด้วยพลังลึกลับ และมีค่ามากกว่าโลหิตเทพหลายเท่า เมื่อนำออกมาแล้วสามารถขายได้ในราคาสูงมาก นี่คือทรัพยากรสำหรับการฝึกฝนที่เหล่าเทพปรารถนา และเป็นวัตถุดิบในการเล่นแร่แปรธาตุที่เหล่าปรมาจารย์นักปรุงยาและปรมาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ต่างต้องการ วัตถุอันศักดิ์สิทธิ์นั้นประเมินค่าไม่ได้ จางลั่วเฉินไม่ได้เอาของนั้น และความรู้สึกวิกฤตในใจของเขาก็ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกหนาวสั่นไปทั้งตัว ห่างออกไปกว่า50 ฟุตข้างหน้า ปรากฏร่างในชุดคลุมสีเทา มีลายเส้นสีเงินบนใบหน้า มือวางบนหน้าอก และดวงตาสีดำสนิทคู่หนึ่ง จ้องมองไปยังจางลั่วเฉินและผืนน้ำทะเล ไม่ดีแล้ว จางลั่วเฉินเพิ่งคิดเรื่องนี้ขึ้นมาได้ไม่นาน เขาก็พบว่ามีลวดลายศักดิ์สิทธิ์ที่หนาแน่น และเป็นระเบียบปรากฏขึ้นจากใต้ฝ่าเท้า เหนือศีรษะ และบนผนังทั้งสี่ด้าน บรรยากาศแห่งความตายที่แฝงไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์อบอวลอยู่ในสถานที่แห่งนี้ ในชั่วพริบตา ร่างในชุดคลุมสีเทาก็ปรากฏอยู่ตรงหน้าจางลั่วเฉิน และเมื่อเขายื่นฝ่ามือโลหะออกไป ก็มีหัวหมาป่าดุร้ายปรากฏขึ้นในฝ่ามือ หัวหมาป่านั้นดูเหมือนจะมีชีวิตขึ้นมา และส่งเสียงหอนดังกึกก้องไปทั่วโลก เสียงหอนของหมาป่าสามารถทำให้จิตใจอันบริสุทธิ์ของผู้ฝึกฝนตกใจ สับสน และบั่นทอนกำลังใจได้ จางลั่วเฉินตอบสนองอย่างรวดเร็ว พลังแห่งความเป็นชายในร่างกายของเขาปะทุขึ้น ร่างกายของเขาร้อนระอุราวกับเหล็กหลอมเหลว เสียงคำรามของมังกรดังก้องอยู่ในแขนของเขา และเงาจางๆของวิญญาณมังกรก็ไหลออกมาจากแขนของเขา ตุ้ม ฝ่ามือสองข้างต่อสู้กัน พลังงานสองระลอกพุ่งออกมา แต่พลังมหาศาลนั้นกลับไปกระทบกับกำแพงพระพุทธรูปสีทองที่อยู่ข้างๆ แต่กลับไม่ทำให้กำแพงพระพุทธรูปเสียหาย ตรงกันข้าม พลังงานจำนวนมากกลับถูกดูดซับไปโดยจารึกทางพุทธะบนกำแพงพระพุทธรูปแทน จางลั่วเฉินและร่างในชุดคลุมสีเทาต่างถอยหลัง แต่ไหไห่จะด้านทานคลื่นพลังอันมหาศาลชนิดนี้อย่างไร ร่างอันบอบบางของพวกเขาราวกับใบไม้ที่ร่วงหล่นในสายลม ลอยหายไปตามทางเดินลึกลงไปในระยะไกล ปัง นางชนกำแพงพระพุทธรูปสีทองและล้มลง นางกากเลือดพุทธะสีทองออกมาเต็มปากและร่างกายของนางก็สั่นเทา โชคดีที่นางได้กลั่นกรองกายทองคำของพระพุทธเจ้าที่แท้จริงแล้วมิฉะนั้นหากกึ่งเทพผู้หนึ่งยืนอยู่ใกล้ขนาดนั้นและรับแรงกระแทกจากเทพเจ้าเทียมแม้จะไม่ตายก็คงสูญเสียพลังชีวิตไปครึ่งหนึ่ง จางลั่วเฉินรีบถอยกลับโดยตั้งใจจะรวบรวมไหไห่เข้าไปในมิติภายในกระจกปีศาจจางซานอย่างไรก็ตามเขาประหลาดใจที่พบว่าไม่มีช่องว่างใดๆที่สามารถเปิดภายในร่างกายของพุทธรูปโบราณหยุนชิงได้ อาจกล่าวได้ว่าร่างกายของพระพุทธเจ้าคือสถานที่ที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาล ไหไห่กระตุ้นเกาะเทพอัคคีอีกครั้งใบหน้าที่งดงามของนางซีดเผือดและนางกล่าวว่า ศิษย์พี่ลั่วเฉินไม่ต้องห่วงข้าข้าไม่เป็นไร ร่างในชุดคลุมสีเทาที่อยู่ตรงข้ามเขาพ่นลมหายใจเบาๆว่า หลังจากใส่รองเท้าเหล็กแล้วหาที่นั่งได้ยากจริงๆมาถึงที่นี่ได้ง่ายดายเหลือเกินไม่คิดเลยว่าจางลั่วเฉินจะริเริ่มมาส่งถึงหน้าบ้านข้าเอง จางลั่วเฉินสังเกตเขาอย่างระมัดระวังเมื่อครู่และกล่าวว่า เผ่ามรณากำลังเข้าใกล้แม่ทัพเทพไม่คาดคิดเลยว่าเผ่ามรณาของพวกเจ้าก็ส่งผู้ฝึกฝนมายังหุบเหวแห่งความมืดด้วยเลย ทันใดนั้นจางลั่วเฉินก็เงยหน้ามองขึ้นไปทางต้นน้ำของลำธารสีทอง เขาเห็นเทพเจ้าเทียมผมขาวสวมหน้ากากสีขาวอมม่วงยืนอยู่บนผืนน้ำสีทองอร่ามปกคลุมไปด้วยหมอกสีเทาและเต็มไปด้วยความตายราวกับผี จางลั่วเฉินสัมผัสได้ถึงไอพลังอันตรายอย่างยิ่งในเทพเจ้าเทียมองค์นี้ ดูเหมือนว่าคู่ต่อสู้จะโจมตีทางจิตอยู่ตลอดเวลา ซึ่งทำให้หัวใจเซียนของจางลั่วเฉินรู้สึกหวั่นไหว ท่านเรียกตัวเองว่าอะไรท่านผู้ทรงเกียรติ จางลั่วเฉินถาม เทพเจ้าเทียมผมขาวสวมหน้ากากสีขาวอมม่วงกล่าวว่า ฝนกำลังตกทางทิศใต้ของท้องฟ้า เทพเจ้าเทียมจากเทียนหนานเหรอ จางลั่วเฉินเริ่มระแวงเทียนหนานเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่มีพลังสมาธิชั้นหนึ่งในสารนรกมันลึกล้ำอย่างยิ่งเทพเจ้าเทียมที่ออกมาจากที่นั่นจะเป็นเพียงเทพเจ้าเทียมได้อย่างไร พลังสมาธิควรเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุด แม้แต่ยอดฝีมือระดับเทพชั้นหนึ่งในบรรดาสามระดับล่างก็ยังไม่ทำให้จางลั่วเฉินหวาดกลัวแต่เขากลับกลัวยอดฝีมือที่มีพลังสมาธิสูงเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามพลังสมาธิของเขาในตอนนี้อยู่ระดับ69ครึ่งเท่านั้น <coughs> มีอาการไอ มีแค่สองเสียงแต่เป็นเสียงที่รุนแรงมากเหมือนเข็มเหล็กแทงทะลุแก้วหู ตัวละครที่สามปรากฏตัวขึ้น มันคือเทพเจ้าที่ตายแล้วมีสองหัวหัวหนึ่งเป็นหัวมนุษย์ชราอีกหัวหนึ่งเป็นหัวแมวขาวมันปรากฏตัวขึ้นข้างๆนายพลไกหลิน โดยมือทั้งสองข้างไขว้หลังเขาพูดด้วยเสียงแหบพร่าว่า คนตายแห่กันมาที่เหวแห่งความมืดเพื่อดูว่าเทพธิดาปาหลัว องค์ชายเซี่ย เทนเกิงมู่ แห่งเทือกเขาราหูและตระกูลหยางแห่งเหวแห่งความมืดสร้างเรื่องวุ่นวายกันขนาดไหน เกิดอะไรขึ้นข้าไม่คิดว่าเจ้าจางลั่วเฉินยังไม่ตายและมาเจอกับพวกเราเข้าช่างน่าประหลาดใจจริงๆภาพที่ปรากฏในสายตาของจางลั่วเฉินเปลี่ยนไปอย่างฉับพลัน ไม่มีกำแพงพุทธรูปสีทองไม่มีลำธารสีทองเบื้องหน้ามีแต่สีเทาพื้นดินทอดยาวสุดลูกหูลูกตามีภูเขาและเนินเขา ไม่ใช่ภาพลวงตาภาพลวงตาสามารถหลอกจางลั่วเฉินได้อย่างไร อย่างไรก็ตามเพราะมันไม่ใช่ภาพลวงตาสีหน้าของจางลั่วเฉินจึงเคร่งขรึมอย่างยิ่งและเขากล่าวว่า โลกแห่งเทพ ท่านคือเทพที่แท้จริงเหรอ มีเพียงเทพที่แท้จริงเท่านั้นที่สามารถฝึกฝนจนเข้าสู่โลกแห่งเทพได้ อย่างไรก็ตามป้าหลัวกู่เย่จิง และอูเจียงเพิ่งจะบรรลุถึงระดับเทพและยังไม่ได้ฝึกฝนในโลกแห่งเทพมิฉะนั้นพลังการต่อสู้ของพวกเขาจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและมหาศาลและจะไม่มีวันเกินระดับปัจจุบัน ไหไห่ไม่แสดงความหวาดกลัวและกล่าวว่าศิษย์พี่รั่วเฉิน ข้าจะระเบิดต้นกำเนิดเซียนและทำลายโลกแห่งเทพเพื่อช่วยให้ท่านหนีรอดไปได้ หัวหน้าจอมทัพผู้เฒ่าเทพที่แท้จริงแห่งความตายหัวเราะเยาะว่า ข้าฝึกฝนมาอยู่ในแดนเทพมา 90,000 ปีแล้วระดับการฝึกฝนของข้าสูงถึงระดับเทพกลาง เจ้าเป็นเพียงกึ่งเทพขั้นสูงสุดที่ทำลายต้นกำเนิดเสียงของตัวเองเจ้ายังคิดจะทำลายโลกแห่งเทพของข้าอีกหรือ แม้แต่กึ่งเทพที่ทำลายต้นกำเนิดเสียงของตนเองก็ไม่อาจทำให้เทพเจ้าอย่างข้าหวาดกลัวได้ นายพลไก่หลินกล่าวว่า จางลั่วเฉินนี่ช่างรู้จักวิธีสนุกสนานจริงๆแม่ชีตัวน้อยคนนี้สวยงามเหลือเกินสวยที่สุดในโลกเลยทำไมเราไม่จับตัวนางไปให้ท่านปรมาจารย์หนานเซิงล่ะ โซราโซไคพยักหน้าเล็กน้อย ทุกสิ่งในโลกของเหล่าเทพล้วนอยู่ภายใต้การควบคุมของเทพที่แท้จริง คลื่น พื้นดินทรุดตัวลงใต้ไหไห่ และดินก็กลายเป็นกรงเล็บคว้าขาของนางและดึงนางลงไปอยู่ข้างล่าง จางลั่วเฉินใช้เขตแดนหวนคืนนิรันดร์กางปีกสีทองทั้ง14ปีกที่ด้านหลังออกคว้าข้อมือของไหไห่และทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า สายฟ้าสีม่วงพาดผ่านเมฆและแทงเข้าที่หน้าอกของจางลั่วเฉินราวกับกระบี่ที่ไม่มีใครเทียบได้ กระจกปีศาจจางซานบินออกมาและหันหน้าเข้าหาสายฟ้าด้วยพื้นผิวกระจก ปั้ง กระจกปีศาจจางซานพุ่งออกมาและโจมตีจางลั่วเฉินและไหไห่ทั้งคู่ล้มลงกับพื้นพร้อมกันและกลิ้งไปพร้อมกัน พื้นดินแตกแยกออกและทั้งสองคนก็เสียหลักตกไปในเหว นายพลไก่หลินและปรมาจารย์วี่เทียนต่างก็ยิ้มแย้ม ไม่ว่าจางลั่วเฉินจะแข็งแกร่งแค่ไหนในโลกทางโลกเขาก็ยังไม่มีพลังที่ต่อสู้กับเมื่อเผชิญหน้ากับเทพที่แท้จริงตั้งแต่ต้นจนจบ คงลี่จางไห่ก็ยืนที่เดิมไม่ขยับเขยื้อน ในโลกของเหล่าเทพเขาคือสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีใครเอาชนะได้ รวม เมื่อคงหลี่จางไห่พูดเช่นนั้น รอยแยกบนพื้นดินกว้าง3 ฟุตก็ปิดลงปิดกั้นจางลั่วเฉินและไหไห่ในโลกแห่งเทพ ไม่ว่าจางลั่วเฉินจะทรงพลังแค่ไหนเขาก็ไม่อาจทำอะไรได้เมื่อเผชิญหน้ากับเทพที่แท้จริงจางไห่ แม่ทัพเทพไกหลินหัวเราะเบาๆ คงหลี่จางไห่หัวเราะและกล่าวว่านี่คือร่างของเทพเจ้าพลังแห่งโลกแห่งเทพมีจำกัดจึงสร้างปัญหาได้มากหากอยู่นอกร่างจางลั่วเฉินคงไม่พูดว่าจะต่อสู้แค่ขยับนิ้วก็ยากราวกับปีนฟ้าแล้ว เจียงชิงเทพเทียมแห่งวังยมโลกเป็นเทพเทียมชั้นกลางอันดับ3เขาแต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีขาวดูเหมือนอารักษ์กำลังจ้องมองไปยังโลกของเหล่าเทพที่อยู่ไกลโพ้นทั้งบนท้องฟ้าและทะเล ข้างๆเขามีสัตว์ในตำนานตัวหนึ่งยืนอยู่มันปกคลุมไปด้วยขนสีดำยาวรูปร่างคล้ายสิงโต สัตว์ร้ายสิงโตดำพูดภาษามนุษย์และกล่าวว่าท่านหญิงเซนกำลังทำอะไรอยู่นางกำลังซ่อนตัวอยู่บนฟ้านางสามารถตบเขาได้ให้ตายด้วยการสะบัดมือเพียงครั้งเดียวทำไมนางถึงอยู่กับจางลั่วเฉินและแสร้งทำเป็นอ่อนแอ ใครจะไปรู้ได้เราจะคาดเดาความคิดของคนเก่งระดับนางได้อย่างไร เจียงชิงกล่าว สิงโตดำกล่าวว่าเราควรลงมือทำอะไรไหม ท่านหญิงเซนวางแผนร้ายกับจางลั่วเฉินจริงๆถึงเวลาที่เราต้องลงมือแล้วพวกคนตายพวกนี้ช่างตาบอดจริงๆเจียงชิงพยักหน้าและกำลังจะลงมือทำอะไรบางอย่างแต่ทันใดนั้นสีหน้าของเขาก็แสดงความประหลาดใจออกมาพร้อมกับถอนหายใจเบาๆในโลกแห่งเทพเจ้ารูหนอนมิติปรากฏขึ้นจางลั่วเฉินและไหไห่เหยียบขึ้นไปบนหลังหนอนมิติแห่งความโกลาหล และปรากฏตัวขึ้นกลางอากาศ เทพเจ้าทั้งสามที่ตายไปแล้วต่างตกใจกันทั่วหน้า เขายังสามารถเดินทางได้อย่างอิสระภายในโลกแห่งเทพเจ้าได้ยังไง คงลี่จางไห่ไม่แปลกใจเลยแต่กลับดีใจมากและหัวเราะเสียงดัง <laughs> นี่คือหนอนมิติแห่งความโกลาหลในตำนานข้าไม่คิดเลยว่าจางลั่วเฉินจะให้อาหารมันดีข้าอยากได้หนอนตัวนี้ คงลี่จางไห่เอื้อมมือไปคว้ามันไว้ทันใดนั้นลวดลายศักดิ์สิทธิ์ที่หนาแน่นและเป็นระเบียบก็ปรากฏขึ้นรอบตัวของจางลั่วเฉินในเวลาเดียวกันพลังของโลกแห่งเทพทั้งมวลก็กดดันลงมาที่เขาราวกับพยายามบดขยี้ร่างกายของเขา จางลั่วเฉินรวบรวมพลังปราณเซียนในร่างกายและส่งพลังนั้นเข้าไปในไข่มุกขาวอรหันต์ ฟิง ไข่มุกขาวส่องประกายเจิดจ้าราวกับดวงอาทิตย์ที่แผดเผาบนท้องฟ้า รูปแบบศักดิ์สิทธิ์ปกติทั้งหมดได้สลายไปแล้วแม้แต่โลกแห่งเทพที่ซ่อนเร้นอยู่ในท้องฟ้าก็เปรียบเสมือนม้วนหนังสือถูกเผาไหม้จนเป็นรูโหว่ จางลั่วเฉินดึงไหไห่ขึ้นมาพุ่งออกจากโลกแห่งเทพ พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าและบินอย่างรวดเร็วไปยังต้นน้ำของลำธารสีทองปีกสีทอง14ปีกโบยบินต้านลมด้วยความเร็วสูงยิ่ง นั่นคือ คงลี่จางไห่สังเกตเห็นพลังอันเหนือธรรมดาของไข่มุกขาวอรหันต์จึงตะโกนว่า ตามเราจะปล่อยให้พวกเขาหนีไปไม่ได้ ท่านเทพจางไห่ท่านกำลังไล่ล่าใครอยู่ เจียงชิงเดินออกไปยืนอยู่ริมลำธารสีทองสกัดกั้นคงลี่จางไห่เอาไว้ ดวงตาของคงลี่จางไห่ดำมืดลงและกล่าวว่า พวกเจ้าจากยมโลกไล่ตามพวกเจ้ามาที่นี่ ทำไม พวกเจ้าอยากแย่งชิงสมบัติของจางลั่วเฉินด้วยเหรอ ใช่ เจียงชิงไม่ได้ปฏิเสธเรื่องนี้เลย แม้ว่าคงลี่จางไห่จะเป็นเทพที่แท้จริง และเป็นเทพระดับกลาง แต่เจียงชิงก็ไม่เกรงกลัวเขา เพราะเมื่อคงลี่จางไห่บรรลุถึงระดับเทพ เขาสามารถร่วมพลังของดาวเคราะห์ศักดิ์สิทธิ์ได้เพียง2ดวงเท่านั้น แม้จะฝึกฝนมานานถึง 90,000 ปี พลังการต่อสู้ของเขาก็ยังด้อยกว่าป้าหลัวและกูเย่จิง ที่ยังไม่บรรลุถึงระดับเทพเสียอีก แต่เจียงชิงเป็นบุคคลชั้นยอดในบรรดาเทพเทียมแห่งวังยมโลก เจ้าไปตามจางลั่วเฉิน ส่วนชิงนั้นข้าจัดการเอง คงลี่จางไห่ปลดปล่อยโลกแห่งเทพและดึงเจียงชิงเข้าไปในนั้น เมื่อเห็นโอกาสนี้นายพลไกหลินและปรมาจารย์วี่เทียน จึงไล่ตามไปยังบริเวณตอนล่างของลำธารสีทอง แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม
ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน